ลากแข้งข้ามผู้หน่วยนาลากขาข้ามผู้หน่วยกว้าง ม่มปากเสือเลือปากสร้างอ้วนอ้ายจึงด่วนมา มาฮอดแล้ว คันหมากให้เจ้าหามาฮอดแล้วคันยาให้เจ้าสู่ พ่อยาคู่ต่างบ้านน่านมือจังสิเห็น ดังนั้น วันนี้ได้มา ร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรม ได้มาฉันภัตตาหาร ร่วมกันคณะสงฆ์แต่ละอำเภอก็ได้พบหน้าตากัน และก็ทางวัฒนธรรมจังหวัด ท่านก็ได้มาดูวัฒนธรรมประเพณี ว่าในแต่ละอำเภอนั้นเขามีประเพณีอะไรที่โดดเด่น ก็จะได้นำไปเสนอเพื่อที่จะส่งเสริมให้เป็นวัฒนธรรมประจำถิ่น ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด ท่านก็มา เยี่ยมคณะสงฆ์สนองงานคณะสงฆ์สิ่งไหนที่ พอที่จะช่วยเหลือได้ท่านก็ได้มาดูวัดต่างๆได้มาให้ความให้ข้อเสนอแนะ แก่คณะสงฆ์ในวัดต่างๆวันนี้พวกเราทั้งหลายถือว่า ได้ร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมดำรงพุทธศาสนาให้มั่นคง ดังนั้น จึงขออนุโมทนาขอบคุณคณะสงฆ์ อำเภอภูพาน ซึ่งท่านพระครูประคุณสิริธรรมเจ้าคณะอำเภอท่านก็บัญชาการ งานการคณะสงฆ์ให้จัดการ ให้จัดงานธรรมสัญจรโดยกำหนดเอาวัดกกปาซิว บ้านกกปาซิวตำบลกกปาซิว อำเภอภูพานแห่งนี้ โดยได้รับ ความร่วมมือจากท่านพระครูอมร พระครูอมรสุทธิธรรมรงค์ เจ้าอาวาสวัดกกปาซิวแห่งนี้ พร้อมด้วยญาติโยมทั้งหลายก็ให้ความร่วมมือ ในนาม เจ้าคณะจังหวัดสกลนครในนามคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านในอำเภอภูพาน ตลอดทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนทายกทายิกาทั้งหลาย และในคราวครั้งนี้พวกเราทั้งหลายก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญทานบารมี บูชากันเทศบ้างช่วยเหลือ ทางด้านภัตตาหารบ้าง ช่วยในการจัดการจัดงานในคราวครั้งนี้บ้าง ได้ปัจจัยจำนวน สามแสน หนึ่งพัน สิบเจ็ดบาท สามแสน หนึ่งพัน สิบเจ็ดบาท ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในขอบเขตขันธสีมา เทพยดาเจ้าทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุจักรวาล จงได้อภิบาลคุ้มครองปกปักรักษา พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ